เที่ยวเมืองสวรรค์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ชมปราสาทมัชฌิมามังคลาวิหาร ฟังการบรรยายธรรมจากพระมัชฌิมามงคลเทพเจ้า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระอรหันต์จี้กง เสด็จลงประทับทรง กล่าวเป็นก่อนว่า ปราชญ์เทพทรงโปรดปราน นฤพานปัญญาชน ประพฤติผุดผ่องจน นามกระเดื่องไร้ราคี พระคัมภีร์วิเศษที่รวมเดชแห่งธรรมณี ทรงเมฆมุ่งสวรรค์สี เสวยสุขทิพพิมาน ความประพฤติสะอาดผุดผ่อง จิตวิญญาณจะเบาสบาย เมื่อท่องสวดคาถาก็จะสำแดงฤทธิเดชจนผนึกเป็นวิญญาณธาตุ แล้วแปรเปลี่ยนเป็นเมฆขาว ท่องเที่ยวทิพพิมานมีความสุขหาค่าประมาณมิได้ มนุษย์ที่มีกาย บาปเวรกรรมหนักหน่วง พอเท้าเหยียบเมฆขาว ก็จะกลายเป็นกลุ่มควันสกปรก ล่วงหล่นไปยังนรก เจ้าหยางเซิง ขึ้นดอกบัวเถอะ วันนี้จะไปเที่ยวที่ใหม่กัน
กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้ ไม่ทราบว่าเราจะไปกันที่ไหนดีในวันนี้
วันนี้เราจะไปนมัสการเยี่ยม ท่านอาวุโสเหลือง ที่สถิตอยู่ณปราสาทมัชฌิมามังคลาวิหาร อ้าว ถึงปราสาทมัชฌิมามังคลาวิหารแล้ว เราเข้าไปนมัสการพบท่านเทพเจ้าพร้อมกันเลย
ขอรับกระผม ทิวทัศน์แห่งนี้งดงามมาก ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม ฝูงนกบินไปมา ด้านหน้ามีปราสาทสีเหลืองอร่าม แลดูตระการยิ่งนัก เบื้องบนมีอักษรจารึกว่า มัชฌิมามังคลาวิหาร ทั้งสองข้างมีผู้ทรงธรรมยืนเรียงราย คอยต้อนรับอยู่ รู้สึกละอายใจไม่ใช่น้อย ที่ทำให้พระคุณเจ้าทั้งหลายต้องยุ่งยาก
พระมัชฌิมามงคลเทพเจ้า สถิตอยู่ณศูนย์กลางแห่งห้าฟ้าอาวุโส ถูกขนานนามว่าอาวุโสเหลือง ทรงธรรมะสูงส่งไร้ที่สิ้นสุด เราเข้าไปกราบนมัสการพบท่านกันเถอะ
ขอรับกระผม ตรงกลางพระที่นั่งมีรูปร่างสูงตระหง่านของผู้ศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่ พระพักตร์แลดูน่าเกรงขาม ผู้น้อยหยางเซิง ขอนมัสการท่านเทพเจ้า วันนี้ได้รับคำสั่งให้ติดตามอาจารย์พระอรหันต์จี้กงมาท่องเที่ยวสามแดน เพื่อแต่งหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ เป็นการปลอบเตือนชาวโลก กราบขอให้ท่านเทพเจ้าประทานโอวาทธรรมด้วยเถิด
เจริญพร ความพิสดารแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกเปิดเผยลงในหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ ไม่เพียงแต่แผ่นดินจีนได้รับผลประโยชน์เท่านั้น มวลมนุษย์ทั่วโลกต่างได้รับผลประโยชน์ทั่วหน้ากัน รากพระธรรมทันหยางเซิงล้ำลึก สวรรค์ประทานภาระอันยิ่งใหญ่ให้เปิดประตูนรกในเบื้องล่าง ปลดเปลื้องความทุกข์ของวิญญาณผี โปรดช่วยเหลือมวลมนุษย์ในเบื้องกลางเพื่อให้บรรลุมหาสัจธรรม ประตูสวรรค์ถูกเปิดในเบื้องบน เพื่อต้อนรับผู้มีบุญวาสนา อานิสงส์ธรรมของท่านยิ่งใหญ่มาก ขอแสดงความยินดีต่อท่าน ข้าเป็นหนึ่งในห้าอาวุโส ตำแหน่งศูนย์กลางแห่งเขตแดนกลางใจฟ้า ปกครองทั่วทั้งสิบทิศ ชาวโลกจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ โดยปราศจากพื้นดิน ซึ่งข้าก็คือผู้อาวุโส ธาตุดินอันไพศาลแต่จิตคนไม่รู้จักพอ แผ่นดินชาวโลกจึงสับสนวุ่นวาย ทั่วทั้งปฐพีไม่มีดินแดนบริสุทธิ์ จิตใจข้าเศร้านัก
ชาวโลกย่ำเดินสับสน เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองสีเหลืองจึงปลิวว่อน ทำให้ชาวโลกไม่สามารถเบิกตาขึ้น ถูกผิดดูสับสน ไม่เห็นทิศทางเดิน ขอท่านเทพเจ้า โปรดเมตตากรุณาช่วยชี้แนะ ทิศทางอันสว่างให้ด้วยเถิด
แผ่นดินกลางเป็นหลักของธาตุทั้งห้า โดยมีธาตุทองหรือว่าธาตุโลหะ ไม้ น้ำ ไฟ อยู่บนพื้นดินจึงจะทรงตัวอยู่ได้ ทองหรือธาตุโลหะเกิดอยู่ในดิน ไม้เจริญเติบโตอยู่บนดิน น้ำก็เกิดมาจากดิน พลังความร้อนใต้พิภพอยู่ในดิน เช่น น้ำมัน แร่ธาตุ ดังนั้น ดินจึงอยู่ตรงกลาง สรรพสิ่งต้องอาศัยแร่ธาตุในดิน ช่วยให้เจริญเกิดขึ้น จึงได้รับความสำเร็จได้ ดินใช้ปลูกพืชผัก ผลไม้ สร้างบ้านบนดิน รถวิ่งอยู่บนดิน เรือแม้จะแล่นอยู่ในน้ำก็ตาม แต่ใต้น้ำก็มีแผ่นดินโอบอุ้มอยู่ เครื่องบินแม้จะบินอยู่ในอากาศ แต่ก็ต้องอาศัยพื้นดินในการขึ้นลง มนุษยชาติยังชีพอยู่บนพื้นดิน ได้ธัญพืชเลี้ยงชีพ เมื่อตายลงก็ต้องกลับคืนสู่ดินอีก จึงกล่าวได้ว่า ดินให้กำเนิด ให้เจริญเติบโต และให้ทับถมในดิน เป็นการเพียงพอที่แสดงว่า ดินและคนมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด หากชาวโลกไม่สามารถฝึกเรียนอย่างแผ่นดิน ที่ยอมให้คนเหยียบย่ำ และให้การเพาะปลูกสรรพสิ่งแล้ว เมื่อตายลงวิญญาณธาตุก็จะไม่กลับคืนสู่ดินแดนบริสุทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ได้อีก ก็จะถูกดูดกลืนสู่ดินอันสกปรก ไปดำรงชีพอยู่ในขุมนรกอันไร้ตะวันมืดมิด มิได้ผุดได้เกิดตลอดไป ขอให้ชาวโลกที่ดำรงชีพอยู่ในพื้นดิน เป็นผู้ที่ยืนเหนือดิน มีศีรษะชูขึ้นสู่ฟ้า จงอย่าได้เป็นคนที่มุดหัวหันก้นเลย
พระคุณของดินยิ่งใหญ่ที่สุด ให้ความช่วยเหลือจุนเจืออย่างล้นเหลือ ขอให้ท่านเทพเจ้าโปรดอธิบายการแปลเปลี่ยนของท่านต่อความสัมพันธ์อันสนิทชิดเชื้อกับมนุษยชาติด้วยเถิด เพื่อให้ชาวโลกมีความเข้าใจและเป็นการช่วยเหลือในการบำเพ็ญเพียรด้วย
ก็ดีจะได้อธิบายถึงการแปรเปลี่ยนอันพิสดารของอาวุโสดินอย่างละเอียดดังนี้ ศูนย์กลางเป็นธาตุดิน ในคุณธรรมสวรรค์ทั้งห้าคือ ฟ้า ในสีทั้งห้าก็คือ สีเหลือง ในโลกเป็นฤดูกาลทั้งสี่ฤดู ในโลกมนุษย์คือจักรพรรดิเหลือง ทรงพระนามว่าหึ่งอ้วง ในคุณธรรมทั้งห้าได้แก่สัจจะในร่างกายมนุษย์ควบคุมม้าม เนื้อ ในศีลห้าได้แก่มุสา หนึ่ง ดิน มนุษย์อาศัยอยู่บนดิน สร้างบ้าน ถนน ก็อยู่บนดิน ชาวนาชาวไร่กรรมกร และพ่อค้าวานิช ก็ใกล้ชิดกับพื้นดินมากที่สุด ธัญญาหารเจริญเติบโตจากพื้นดิน ปลาแม้จะเติบโตในน้ำ แต่ใต้น้ำก็มีพ้นดินไป นกแม้จะบินในอากาศ แต่ตอนกลางคืนก็ต้องกลับรัง ซึ่งอยู่บนต้นไม้ที่รากยังลงดิน น้ำที่สะอาดสูบขึ้นไปจากดิน น้ำสกปรกก็ยังเทลงสู่ดินอีก ขยะที่เหลือจากการกินแล้ว ก็ยังเทลงสู่ดินนั่นเอง ดังนั้น บุญคุณของดินที่มีต่อคนนั้นมากมาย คิดดูก็จะรู้เอง มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจว่า ขาที่ย่ำอยู่บนพื้นดิน มีพระคุณต่อเขามากแค่ไหน ควรจะบำรุงหล่อเลี้ยงฟื้นจิตให้ดี ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณแด่พ่อฟ้า แม่ธรณี แล้วจะยืนอยู่บนพื้นดินแห่งนี้ ยังก่อกรรมทำเข็ญอีก ก่อกวนความสงบสุขในถิ่นที่อยู่ บาปเวรนั้นจะหนักหนายิ่ง วิญญาณธาตุของเขาจะถูกเจ้าที่ดูดกลืน ทางเดินจะสั้น แคบลงทุกวัน จนกระทั่งถูกควบคุมจองจำอยู่บนพื้นดินอันน้อยนิด หรือในคุกตาราง ใช้ชีวิตไปไหนมาไหนไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการตอบสนองที่ขัดต่อพระคุณของดิน สอง ฟ้า ฟ้าเป็นฟ้าแจ้ง เลียนแบบฟ้า ลม เรียกว่า ฟ้าผู้ให้กำเนิด ดินเป็นผู้เลี้ยงดู งานหลักของพื้นดินก็คือเลี้ยงดูมนุษย์ พระคุณของฟ้าดินคือให้กำเนิด อยู่ใต้ฟ้า เหนือพื้นดิน ถ้าไม่ปฏิบัติตามคุณธรรมแห่งมนุษย์ ก็จะสูญเสียคุณสมบัติที่จะกลับคืนสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้น พื้นดินโอบอุ้มทุกสรรพสิ่ง ขอบฟ้าจะอยู่ห่างไกลจนมองไม่เห็น แต่อยู่กับพื้นดินไกลนิดเดียว ควรบำเพ็ญให้ดี สาม ฤดูกาลทั้งสี่ เหลือง ฤดูกาลทั้งสี่ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ร้อน ใบไม้ร่วง หนาว อาวุโสเหลืองอยู่ตรงกลาง โอบอุ้มสิ่งดีของฤดูกาล หากไม่มีดินให้เพาะปลูก วงจรการเจริญเติบโตของพืช กล่าวคือ ถูกปลูกในฤดูใบไม้ผลิ เติบโตในฤดูร้อน เก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง และเก็บเข้าฉางในฤดูหนาว ก็จะไม่สามารถทำได้เลย อาวุโสเหลืองจะควบคุมทั้งหน้าหลัง ซ้ายขวา หรือที่เรียกว่าควบคุมทั้งสี่ฤดู ไว้ในกำมือ เช่น ต้นไม้ต้นหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในฤดูกาลอะไรก็ตาม คือการผลัดใบเมื่อใดก็ตาม และรากของต้นไม้จะต้องยึดแน่นอยู่กับดินตลอดไป โดยไม่เปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนการบำเพ็ญธรรม จิตเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางนี้เป็นธาตุดิน เรียกว่าเฮียงกวง จุดลับ จะควบคุมความเคลื่อนไหวต่างๆในร่างกาย เป็นที่พักของวิญญาณเดิมเป็นเจ้านาย เช่นในฤดูกาลทั้งสี่ของปีหนึ่ง หากลงแรงขยันหว่านไถ ไม่ว่าพืชผลในฤดูกาลใดก็ตาม ต้องได้รับผลสมบูรณ์อย่างแน่นอน สีเหลืองเป็นสีที่เกรงขามและสูงศักดิ์ สีเหลืองจึงจัดเป็นสีมงคล สีดำเป็นสีอัปมงคล ขอให้ชาวโลกจงรักษาธรรมตลอดทั้งสี่ฤดูกาล เผยแผ่สีเหลือง ความเป็นสิริมงคลจะปกคลุม ความอัปมงคลจะถอยหนี แสงสีเหลืองจะสาดส่องกระจาย สี่ สัจจะ มุสา ในร่างกายจะสถิตที่ม้ามและเนื้อ ความเมตตา ซื่อสัตย์ มารยาท ปัญญา และสัจจะ เป็นคุณธรรมทั้งห้าของมนุษย์ มนุษย์แม้จะมีเมตตา ซื่อสัตย์ มารยาท และปัญญา หากขาดสัจจะแล้ว คนคนนั้นก็จะตั้งตัวไม่ได้ ดังนั้น สัจจะจึงเป็นองค์ธรรมหลักของคุณธรรมแท้ ศูนย์กลางเป็นธาตุดิน ธาตุดินมีสัจจะเป็นองค์ธรรม ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้นเล่า ดินนั้นคือมีสัจธรรมมากที่สุด ถ้าปลูกแตงก็ได้แตง ปลูกถั่วย่อมได้ถั่ว ไม่เคยขาดเคือน คือท่านหว่านพืชอะไรก็ได้ผลอย่างนั้น โดยไม่ผิดสัจจะหรือมุสาใดๆ ชาวโลกกลับไร้สัจจะ สัจธรรมไม่หลงเหลืออยู่ การผิดสัญญา หรือมีเรื่องหักหลังกันเกิดขึ้นบ่อยๆ เช่น เช็คเด้ง หนีหนี้ ฉ้อฉลหลอกลวงเป็นประจำ ผู้ที่ไร้สัจจะ หลบหนีก็จะถูกเจ้าหนี้ติดตามไม่ลดละ เขาก็ได้แต่หลบไปทางโน้นบ้าง ทางนี้บ้าง ไม่สามารถจะหยุดอยู่กับที่ได้ คอยแต่จะหนีไปในสิ่งที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เพื่อไม่ให้เขาตามพบ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะถูกเขาจับได้ ถูกส่งเข้าคุกตาราง บางครั้งก็จะหนีหมดหนทาง เลยคิดสั้น ในที่สุดก็หลบอยู่ใต้ดินตลอดกาล ฟ้าดินกว้างใหญ่ หากชาวโลกไม่รักษาสัจจะ ไม่สร้างความเชื่อถือให้ยาวนาน เท่ากับลนลานหาทางตัน สิ้นไร้ไม้ตอก ไม่มีที่ที่จะอยู่ จะไม่เป็นโศกอนาถกรรมหรอกหรือ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสูญสิ้น ไอดินแห่งมัชฌิมามงคล จนกระทั่งถึงผลแห่งการดับสูญ ม้าม กระเพาะ คือธาตุดิน เป็นเครื่องบดย่อยของร่างกาย ปัจจุบันพอคนตื่นขึ้นจากเตียงนอน เท้ายังไม่แตะดิน รีบใส่รองเท้า แต่งตัวไปทำงาน สังคมอุตสาหกรรม ชีวิตเร่งรัด เท้าห่างจากดินเป็นเวลานานๆ ไอดินไม่สมบูรณ์ บวกกับการกินไม่เป็นเวลา หรือเรียกว่าไร้สัจจะ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคกระเพาะและทางเดินอาหารจึงเพิ่มมากขึ้น ถ้าจะรักษาโรคนี้ควรทำธุระด้วยจิตที่สงบและมีสติ ไม่ดื่มสุรา กินข้าวให้เป็นเวลา เหมือนการปลูกพืช ถูกต้องตามฤดูกาล การเจริญเติบโตเต็มที่ วันหยุดพักผ่อน ควรไปเหยียบย่ำเดินหญ้าบ้าง ให้ลืมความรีบเร่ง อยู่กับหญ้าดิน ค่อยๆเดิน เมื่อได้รับไอดินเต็มที่ ก็จะสดชื่นเหมือนยา ต้นไม้โรคกระเพาะไม่ต้องใช้ยาก่อรักษาหาย ปัจจุบัน คนเราพอออกจากบ้าน ก็มีเครื่องทุนแรงแทนเท้า ทำให้ขาไม่ได้ออกกำลังกาย กระเพาะก็ไม่ได้ขยับเขยื้อน แถมเร่งรีบ การกินผิดปกติ กินไม่เป็นเวลา ธาตุดินก็จะเสื่อมทราม กระเพาะเสื่อมคุณภาพ โรคต่างๆก็จะรุมเร้าตามมา การบำเพ็ญธรรมอยู่บนพื้นดิน ดีกว่าอยู่บนที่อื่นๆ ดังนั้นจึงกล่าวว่า ศูนย์กลางดินเกิดยาก ศูนย์กลางดินเป็นแหล่งรวบรวมความมงคลของทั้งสี่ทิศ เหมือนกับเนื้อที่เกิดอยู่ทั่วทุกส่วนของร่างกาย อวัยวะทุกส่วนเป็นมงคลของเนื้อ ดังนั้นมนุษย์ ศูนย์กลางดินจึงมีวิญญาณธาตุเต็มสมบูรณ์ หากมีจิตบำเพ็ญธรรมแล้วล่ะก็เหมือนถอดรองเท้าหนังออก ใส่รองเท้าหนังเนื้อตัวเองแทน เท้ายันดินมั่นคง พลิกฟื้นจิตให้สะอาดดังเดิมคืนมา ก็สามารถบรรลุธรรมได้
เพราะอะไรไม่ทราบ
ธรรมะได้จุติลงณศูนย์กลางดิน หมายถึงประเทศจีน เนื่องจากผู้คนในศูนย์กลางนี้ มีนิสัยซื่อสัตย์ สุจริต มีความนิยมในธรรมะ มีความขยันขันแข็งอดทน มุ่งมั่นปรับปรุงตนเอง ไม่หลงไหลฟุ้งเฟ้อ ซึ่งเหมาะกับจิตสวรรค์ เพราะฉะนั้นตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว จึงมีอัจฉริยะบุคคลเกิดขึ้นในศูนย์กลางนี้ เพื่อที่มนุษย์จะเข้าถึงวิญญาณแห่งธาตุมัชฌิมามงคลนี้ จึงประทานคาถาท่องสวด ทั้งเช้าและค่ำย่อมบังเกิดผล ภูเขาส่งซัวศูนย์กลาง ถาดเดิมวนเวียน อาวุโสเบื้องบน ผู้คุมสี่ทิศ ทรงมังกรเหลือง ทรงเสื้อหลากสี โคจรเหนือสวรรค์ สลับเพชรมณี ดาวธรณีจรัสแสง รัศมีขจรกระจาย สิริมงคลแผ่ทั่ว ปกคลุมทั่วทิศ โปรดลงสู่ตัวข้า ท้องใส่ให้สมบูรณ์ เจริญในอาหาร สรรพศักดิ์สิทธิ์รวบรวม ปรับปรุงวิญญาณ ฝึกเทพแปดอนุภาพ ปลอดโปร่งทั้งในนอก ให้อายุมั่นขวัญยืน บรรลุความจริงสู่วิญญาณ ลอยละลิ่วสู่เบื้องสวรรค์ ขอบพระคุณท่านเทพเจ้าที่ทรงเมตตาประทานคุณอนันต์ ต้องขอลาไปก่อน
กราบขอบพระคุณท่านเทพเจ้าที่ประทานธรรมะลึกล้ำ เนื่องจากเวลาจำกัดต้องกราบลาท่านเทพเจ้าไปก่อน จะติดตามอาจารย์กลับสำนัก
สำนักเซี่ยเอี้ยงตึงถึงแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่าง ดังเดิม